สวัสดีทุกคนนะครับมาเด็กมากเลยครับออออตอนนี้เพิ่งถึงห้องนะครับก็เพิ่งเสร็จจัดงานวันนี้แล้วก็เดินเล่นในในโซนะครับ าหลีอากาศเป็นไงวะอากาศดีมากครับแบบอากาศแบบโหดีแบบด,แบบด,แบบดีมากๆนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเกาหลีนะครับก็คือจะบอกว่าประทับใจมากประทับใจจริงๆถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะมาอีกนะมากับเพื่อนอะไรเนี่ยแล้วแบบโหมันเป็นสวรรค์ของแบบสวรรค์ของการช้อปปิ้งมากๆเสื้อผ้าเนี่ยโหแบบเดินผ่านร้านไหนก็คืออยากเข้าไปหมดเลย แล้วมันก็จะมีแบรนด์บางแบรนด์ที่แบบที่เหมือนที่อยู่อยู่ประเทศไทยแล้วแบบมันราคามันก็จะค่อนข้างค่อนข้างอุยอ้ยอุยอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคค่อนข้างแบบสูงอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็มันก็จะแบบมันก็จะราคาดีขึ้นมาหน่อยครับนี่นะครับถ้าทำงานเสร็จแล้วก็ต้องมาเช็ดเมคอัพนะครับทุกคน อาหารอร่อยไหมจะบอกอาหารอร่อยมากครับทุกคนแบบอาหารอร่อยแบบโหอร่อยมากแบบคอแบบเขาเรียกว่าอะกิมจิแล้วก็ซุปไก่ซุปเนื้อเนื้อตุ๋นอะไรเงี้ยโห everything คือแบบยาเหมือนแบบมันสวรรค์เลยที่นี่มันสวรรค์สำหรับผมมากแล้วแบบผมเป็นคนชอบแบบชอบแบบอะไรอะไรซื้อของอะไรเงี้ยซื้อของแบบ สิ่งวกสก็งคินสก็งคิงสก็งสกังสก็งคิงแกสกิ้นคงสกินแคร์อ่าสกินสกิ้นคงสกินแคร์ใช่ไหมก็เลยแบบแล้วแบบนที่นี่มันมีบางตัวที่แบบผมก็หาซื้อที่ไทยได้ค่อนข้างยากอะไรยเงี้ยพวกทนเนอร์พวกครีมอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบที่ประเทศไทยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยที่ผมต้องสั่งมาแบบรอรอเพลย์เดอร์ประมาณเจ็ดวันแปดวันอะไร ที่นี่ก็คือมาซื้อได้เลยนะครับคือดีมากสนุกมากแล้วก็ตอนแฟนายก็เหมือนก็เป็นแฟนาซเกาหลีแบบที่เกาหลีใช่ไหมมันก็แบบมันก็สนุกมา,มากๆเหมือนทุทกๆคนวันนี้แบบวันนี้แบบทุกคนน่ารักมากทุกคนแบบเป็นระเบียบม,มากแล้วก็ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรู้เขาเรียกว่าทุกคนแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ุกคนแบบดีใจมากๆรู้สึกได้เลยว่าทุกคนแบบดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกแบบรักเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย้วยความที่แบบอาจจะแบบผมก็มองมองไปว่าพวกเขาแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบแฟนคลับแฟนคลับเกาหลีเขาจะเป็นคนยังไงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ผมนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาใช่ไหมก็ให้เล่าก็คือแฟนคลับเกาหลีทุกคนที่นี่ก็คือน่ารักมากตอนรับอย่างดีเลยมีคนมาส่งที่สนามบินด้วยมีคนมารับที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ทําแบบปุ๊บ ป้ายหน้าอะไรเงี้ย ه? หน้าผู้ผมอะไรเงี้ย ه? ผมก็มารับผู้ผมที่สนามบินคือทุกคนน่ารักมากเป็นระเบียบมากน่ารักทุกคนเลยวันนี้เอนจอยมากนะครับแต่พ่งนี้ก็มีวันหนึ่งเนี่ยที่เราต้องเจอทุกคนนะครับที่เราจะได้มาเจอกันนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ถือ,ว,ถอว่าวันใหญ่นะเพราะว่ามันมีแบบ มีหลายๆอย่างที่ทุกคนจะได้แบบได้รับชมกันนะครับในงานตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นจริงจะมางานพวกนี้เพราะว่ารู้สึกดูอ่านอ่านสเกลอ,อะไรเงี้ยดูแบบว่าเขาจะทําอะไรบ้างอะไรกันเนี่ยที่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวนี้ก็ภาษาเกาหลีไม่ค่อยได้เหมือนกันนะแบบว่ารมแบบพูดได้แค่แบบอ oh, ok ๋อเพคคปบบ้าพักกชิโปอะไรเงีพคคอบบ้ามานยอบซอันยองอัเซล ฉันนั่นฉันนั่นจุนยมีดาอะไรอย่างเงี <organize> <iente> ้ยบก็พูดได้แค่นี้ก็เลยแบบก็กลัวก็แบบก็อยากรู้เหมือนกันว่าผู้นี้เขาจะมีการจัดการกันยังไงให้เราแบบเข้าใจกับแฟนคลับเกาหลีมากขึ้นจริงๆถ้าเป็นไปได้นะผมอยากเรียนมากเลยรู้มาประเทศนี้แล้วรู้สึกแบบอยากเรียนภาษาเกาหลีขึ้นมาระดับหนึ่งเลยแล้ว พี่จุงยังไหวใช่ไหมไหวครับไหวครับเมื่อกี้เพิ่งทำสุระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาห้องนะครับใช่ดังเวดังนะครับดังอยู่ห้องข้างๆครับเพราะ,ราะว่ามันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเหมือนจองห้องมาไวใ้ให้แบบคนละคนละห้องเลยนะครับถ้าผมผมก็พอเข้เาใจนะเพราะว่าถ้าห้องเนี้ย ถ้าห้องที่ผมอยู่เนี่ยมากันสองคน,นก็คงเก็บข้าของกันไม่ค่อยไหวแน่เพราะว่ากระเป๋าผมคนเดียวก็คือเต็มแล้วห้องแล้วนะครับพี่จุงเอาชุดมากี่ชุดจริงจคือตอนแรกอะที่ที่แผ่นไว้อะตอนแรกมนึกว่าแบบในตารางมันเขยมว่าห้าวันใช่ไหมผมเลยก็ก็เลยเอาชุดมาหกหกวันนะครับเอาชุดมาหกวันแต่จริงๆแล้วมันแต่จริงแล้วมันแบบเราอยู่แค่สามวันเองก็เลยแบบ ก็เลยวันนี้ก็เลยเปลี่ยนไปแล้วสามชุดนะครับเปลี่ยนชุดแบบเหมือนชุดแรกอะไรอย่างเงี้ยมันสตรีทกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนพอไปเดินในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบเราเห็นแบบคาเฟ่อะไรต่างๆนางนะที่มันมีความเอิร์ทเอิร์ททนโทนแบบเอิร์ทโทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเราแบบแต่งตัวมาไม่เข้าบ้านเมืองเขาเลยเนะี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะสตรีทไปแต่มันก็มีมุมสตรีทที่สามารถถ่ายรูปได้ครับแต่แค่มันอาจจะนั่นแหละไม่เหมาะก,ก็เลยเปลี่ยนชุดนะ แล้วตอนเย็นก็เปลี่ยนชุดอีกทีเพราะว่านั่นแหละครับก็เดินมาทั้งวันแล้วก็เหนื่อยแต่ก็เลยปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้แล้วตอนนี้ก็จับนาำแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดด้วยชุดนึงนครับ How did you feel after kissing t h Normal? ลองนอนไหมละ่ะทำไมอ่ะทำไมจะส่งผมเข้าหน,น่อยผมก็เช็ดหน้าแล้วก็นั่งคุยกับลุกคนได้เลยครับ get like a get หน้าดูง่วงมากคือหน้าไม่ได้ดูง่วงครับผมง่วงครับตอนนี้ไลฟ์ live พี่จุนคือสงบนะแต่พี่พร้อมเมื่อกี้เหมือนเด็กสามขวบไลฟ์สดครับจริงๆ <c oughs> <c oughs> อ,งอ,าอ,อาจน้องพร้อมมาไลฟ์เหรอคืออาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรวันนี้มันตื่นเช้าไม่ได้ตื่นเช้าเลยไม่ใช่ตื่นเช้า,ชชาก็คือนั่งเครื่องมาก็ ได้นอนจริงๆในเครื่องก็ประมาณสามชั่วโมงับคนแล้วก็ถึงเกาหลีมันก็ประมาณหกโมงเช้าอะไรก็ไม่ได้หลับละก็นั่งนั่งยี่นะครับ Are you d u n g boyfriend? No, I'm not. อ่อพี่พร้อม He's my friend. Yeah. Just อ uh, ่อมาจุงกินอะไรถึงหรอขนาดนี้อือ <laughs> um. กินอ,อะไรถึงรอไม่กินอะไรหล่อพ่อแม่ให้มานะจริงๆแต่เราก็ก็ต้องแบบดูแลตัวเองบ้างอะไรครับกินอาหารเสริมบ้างอะไรบ้างให้แบบร่างกายมันแบบไม่เพียกันไปนะครับใครที่แบบเพียก็อย่าลืมกินบีแบบบีแบบ,บแบบพวกวิตามินบีรวมนะแล้วก็กินโยเกิร์ตก,ก่อนนอนจะดี ก็ไม่ต้องก่อนนอนขนาดนั้นนะก็แบบสองชั่วโมงอะไรแต่ตอนนี้ผม,มอยากกินผมเลยกินไปก่อนเลยอายุเมริคเขาจะมีคนถามว่าผมแต่งงานหรือยังรับผมแต่งงานแล้วผมเป็นการงานแล้วแต่งงานมั้ยที่ผมแต่งงานตั้งแต่อายุสิบสองนะตอนนี้มีลูกประมาณแปดคนนะ เอ้ยไม,ไม่ไม่ใช่แปดคนมีลูกสามคนมลูกสามคนอยู่ต่างประเทศอืมคน,นอค,นนออคนหนึ่งอยู่ฝรั่งเศสคนหนึ่งอยู่รัสเซียอีกคนหนึ่งอยู่อเมริกานะอืมคนหนึ่งชื่อแจนคนหนึ่งชื่อนุ่นอีกคนหนึ่งชื่อโบ อืโดนีนทำงานนะส่งลูกเรียนนะอืมอืมอืมเป็นข้อเป็นเป็นข้อคนเนี่แหเป็นพ่อคนนี่ลำบากเหมือนกนะันดูดูดูแลดูวตั้งสามคนนะ แฟนพี่ไปไหนแฟนพี่แฟนพี่ไม่มีถ้าแฟนใหม่มาแปลว่าแฟนไม่มีหุยสักคคู่นะครับ <c oughs> ลูกสาวสามคนแฝดหรือเปล่าอืม ไม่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 แฟรก็ไม่แฟรคนละปีคนละปีนะครับอืมคนถามว่าผมแต่งงานหรือเปล่านะหน้าคุณคุณนะครับหน้าคุณคุณเหรอมีคนหน้าตาเหมือนผมด้วยเหรอ อยากเห็นเหมือนกันนะเขาบอกว่าโลกโลกนี้เนะี่ยมันจะมีคนที่หน้าตาเหมือนเราและนะ้วเนี่ยผมเกิดมานะผมก็ไม่เคยเจอนะพอจริงพี่จุง are you sick I'm not sick guys I'm fine thank you so much for asking why y o so cute พี่จุง oh it's very difficult questions what s happened nothing happened what nothing happened nothing happened what what happened เวลาคนเราแบบเวลาเขาเรียกอะไรผมทําหน้าเฉยๆอะไรอยงี้ก็จะมีคนถามแบบว่าผมเป็นไรหรือเปล่าไม่ได้เป็นไรครับแค่แบบแค่ไม่รู้จะทําหน้ายังไงเหมือนกันนะคนเรามันก็มันก็จะมีหน้าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะหน้าที่แบบไม่ได้ทําอะไรอะไรองี้หน้าเฉยๆของผมมันน่าจะแบบอาจจะดูเศร้าหรือเปล่าเศร้าปะ ไปสาวแล้วพี่ใส่เสื้อสีขาวเหรอคะอืมดีเลยเนี่ยพี่ไม่ใส่เสื้อครับไม่เห็นเหรอนี่ไม่ใส่เสื้อ อะไรเนี่ยอาเล็กโอเคอพี่จุงช่วยอ,อะไรคะพี่จุงช่วยไอเชนครับออไอเชนไอดนนะครับ พี่แต่มีผมเห็นคนเขาเขาคุยอย่างู่ว่าแบบเออผมเนี่ยเป็นเป็นลูกครึ่งอะไรซัมติงอ่ะผมเป็นคนผมเป็น,ผม,ปน,นผมเป็นไทยแท้นะครับผมเป็นไทยแท้ครับพ่อไทยแม่ไทยครับ Where is Pi Dan พี่นะครับ He has own room Uh -huh. Dang has his room Unfortunately you know because then the room is so small to like to like put all clothes that we carry from Thailand That's why they separate or you know แ <Room. S 2> ฟนพี่จุงชื่ออะไรคะอยากให้แฟนพี่เป็นชื่อน้องเะลาถ้าเป็นชื่อน้องก็จีบสิ เขียนได้นะพี่โสดจริงโสดจริงนะเนี่ยโสดมากด้วยโสดไหมโสดมากโสดจริงสวสดแสวัสดแบบกินสตอรี่ให้ทุกคนดู ใช่หรอคะและดังอ่ะด่าง,ดงเป็นเพื่อนสนิทครับเนม็มาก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 สนิบจริงจริงิงสนิงส,สุดๆเลยสนิบแบบสนิบแบบตอนนี้ไม่มีความลับอะไรไม่มีความลับอะไรให้กันแล้วอะ่ะ มันแบบ You know me, I know him Did You just got that KING เหรอไม่ได้ KING เพราะว่า<อ>พูดคำจริงนะครับ จีบดังได้ไหมจีบดังได้ไหมก็ไปถามดังเดี๋ยวมันถามผมทำไมอยากจีบใครก็ไปถามเขาว่าจีบได้ไหมถ้าจีบไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกเองว่าจีบไม่ได้จริงนะชีวิตคนเราก็อย่างนี้แหละถ้าชอบใครก็แค่แค่บอกนะจริงในวันที่เราสามารถบอกใครได้ว่าเราชอบใครเนี่ย แปลว่าเราโชคดีแล้วนะที่เรามีโอกาสได้บอกเขาจงอย่าบอกเอ๊ะจงอย่าเปอยโอกา,กาสให้หลุดมือแนละ้วให้ช่าใครก็บอกไปครับชีวิตคนเรามันสั้น ชอบพี่อ่ะอืมจะจีบจุงต้องทำยังไงทักไอจีอครับทักเดียมมานะครับจีบว่าว่าจีบนะอะไรก็ได้อะไรอะไรเดียไม่ก็แกล้งถามอะไรแกล้งถาม ที่ไหนเหรอที่เนี่ยอะไรอีเอ้ยกินอะไรอะ่ะเอออะไรเงี้ยพี่เจฟเหล่อมากค่ะจริงหรอจริงอืมเป็นพี่ที่นับถือเลยเสียงเขาแบบสุดยอดมากแล้วจะตอบไหมก่อน ทักมาแล้วจะตอบไหมก่อนก็ก็ให้มันเป็นเรื่องของเต่คนละกันนะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่ทักมาเป็นใครใช่ปะสมมุติว่าถ้ามีใครมาจีบเราหล่าสมมุติว่าอสมมติเรามาสมมติว่า,มมวา,มมวาถ้ามีคนมาจีบเราอะไรแล้วก็มีคนทักมาหาเราอแล้วก็บอกว่าทักไปก็ไม่ตอบอะไรแค่นี้จริงปะแค่เนี้ยคุณก็เจ็บไม่ติดแล้วนะ อ่ะจริงจริงนะคุณกระจีบไม่ติดแล้วนะสมมติว่าแบบทักไปทักครับอีกทักครับทักนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ตอบแล้วก็ไปบอกเขาว่าเฮ้ยทำไมไม่ตอบเนี่ยจะไม,ไม่ได้คะแนนละสวัสดีจ้า ใช่จะจีบใครต้องอดทนโดนรถชนก็จ,จะตายนะก็อย่าพยายามอย่าโดนรถชนนะครับอจริงน,นะรถชนรถชนตายได้นะอย่าไปฟังโดนรถชนก็ไม่ตายสิบร้อชนก็ไม่ตายมีอะไปเชื่อตายยังไงก็ตายสิบร้อชนไม่เหลือหรอกเปเละ พี่ดังอยู่ไหนคะอืมไม่บอกไม่บอกหรอกไม่บอกให้หาเองดังอยู่ไหนคะพี่ดังอยู่ไหนอะไม่รู้อะนอ่ผมรู้ตัวผมไม่บอกผมไม่บอกอกอืม ดังก e e mm. ็อยู่ในใจไงดังอยู่ในใจผมอืมอืมดังก็ตัวใหญ่เท่าผมนะจะมาอยู่ในใจผมได้ไงอืมอยู่ในใจจุงอืมอืออในใจดิอจริง รักเพื่อนจริงอันจริงมีอะไรก็พูดได้แบบมีอะไรที่แบบอยากจะระบายก็ระบายได้โอไมก็ oh God, อยู่ในใจจุงใครอยู่ในใจ Huh? What did you most like to know in Korea? You know, Korea is like my paradise, like my paradise. Seriously, because like I really love to shopping online. In when I when I was in Thailand, I always like you know order some like products from Korean that like there's no in the Thailand and I have to wait like around like fourteen days or the seven days or fourteen days but here you can buy it you know just buy it <laughs> just go to the shop and buy it so today I bought so many like things that I want to but my mom gave me a limit to the shopping, that's why I cannot, I couldn't like, buy so many things, just like a few, like, maybe, maybe like two or, um, one, two, just like three products, yes. Review đơn này Review đơn Mà tôi review bậc Giờ ngày à Sau một thật là cho review đơn này Có nào lạc đi ghê lạc đi Nào lạc đi Lạc khó Đếch nói à เลยเดียเต็กน้อยอ่ะน่ารักเต็กน้อยแค่น,นั้นแหละรีวิวแค่นี้พอละอือเฮ้ยวินเหรอเฮ้ยพูวินอ๋อพูวินอยากกินอะไรอยากกินอยากกินปิงง้งย่างเกาหลีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเขาหน้ามาด้วยกันก็ได้นะหมายถึงแบบ มากันแบบหลายๆคนเลยชวนไ้ปอนมาด้วยมามากันแบบหลายๆคนมาเที่ยวกันเฮากาัดเลวพูนใช่ไหมเลวพูนฟังอยู่เลวพูนอ, v อจริงในสายตาผมพูนก็คล้ายๆด้ายดังแต่จะเป็น แต่จะเป็นดังที่จะเป็นดังที่มีความพูดเยอะกว่าแล้วก็แชร์ความคิดเยอะกว่าอะไรยงี้เพราะว่าส่วนมากเวลาผมคูยกบบดังอะไรเขาจะเหมือนเป็นคนละฟังแต่เขาจะไม่ได้แบบมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเขาจะรับฟังอย่างเดียวแบบจะไม่มีเขาจะเห็นว่าแบบเออฉันว่าอย่างนั้นนะฉันว่าอย่างนี้ถ้าทําอย่างนั้นอ่ะจะดีก็ได้อะไรอย่างี้ ด่าจะเป็นแบบฟังฟิลแบบอารมณ์แบบเป็นแบบที่แบบที่ปล่อยละไว้ให้เพื่อนเอลยแต่ของผู้วินก็จะมีความคิดที่แบบเออเราพูดไปแล้วเขาก็จะมีความคิดที่สวนกลับมาไม่ใช่สวนเดฟแบบหมายถึงแลกเปลี่ยนกันอะไรใช่อืมรักผู้วินนั่นรักผู้วินเป็นคนนัน้นคนนึงเลยโอ้ผู้วินมึงฟังอยู่ปะเนี่ยกูเขินเลยเนี่ย ตัวนะต้องมารีวิวอบอกหลักเพื่อนเนี่ยวันก่อนในปอนก็มาบอกหลักเนี่ยเขินเลยนะอืมอยู่ดีๆเพื่อนบอกหลักร้อยวันพันปีตีกันแทบตายแต่ตีแบบตีเพราะหลักไงล่าง้นะครับทุกคน <S <S เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับแค่วผม ก็ใครที่อยู่ที่เกาหลีนะครับหรือว่าใครที่กำลังจะมาแฟนเ,เขาเรียกว่าคอนเสิร์ตหรอแล้วก็แฟนเหมือนแฟนเดย์แฟนเดย์นดนในพรุ่งนี้นะครับก็เจอกันนะครับผมพักก่อนให้เพียงพออย่าทำแบบผมนะครับแล้วก็กินข้าวให้เพียงพอนะครับผมพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เตรียมตัวมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับก็มีอะไรก็พิมพ์มาได้ในทวิตเตอร์ พิมพ์มาได้นะผมอาจจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเงินไปดีกว่าวันดีครับบ๊ายบายรักนะครับบ๊ายบายครับคนที่เข้ามาดูนะครับวันนี้มานั่งฟังผมบทนะไม่ก็มานั่งฟังผมพูดไปเรื่อยนะครับโอเคครับว okay. ันดีจ้าบ๊ายบายวันดีครับ Good night guys Thank you so much for j o i n i n g my life I mean my life Yes, my life, you my life. You guys so mean to me. Yes, of course. You guys are really like, important to me. Thanks so much for watching. For today, good night. Bye bye. I... Mm.